ไม่เมีย
นะครับขอสวัสดีครับนี่ก็
เมีย
ร่วมกับปอเต็กตึงของวังเสพูนนะครับ
เป็นมะเร็ง
จับได้แล้วครับ
แกออกมาแกเป็นคนที่ชอบ
พาเด็กมาเล่ขายของคือลักพาตัวเด็กนะครับตอนนี้ทำการจับกุมโดยหน่วยกู้ภัยพิโลกกับปอเต็กตึงนะครับร่วมกัน ที่ตลาดนัดวังยางนะครับ
ไม่ ก็นี่ไงผมก็เลย
ไอ้มันอยู่อีไหนวะเดี๋ยวก่อน
น้อง น้องที่อยู่ในทีมเดียวกันนี่แหละมาโทรหาผม
นะครับ อันนี้ก็คือเด็กนะครับให้การช่วยเหลือได้เรียบร้อยแล้ว ใครอยู่ใกล้รีบโทรแจ้งตำรวจมาครับเดี๋ยวจะมีการลุมตีนนะครับกลัวนะครับ เอาเด็กมาขายของรถคันสีฟ้านะครับ ลักมาจากสามง่าม
แต่เราไม่รู้ไงว่าอยู่ที่ไหน
ป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ที่ตลาดนัดวังยางนะครับ
อ๋อหลายวัน
โอ้ยเหนื่อย
ตั้งแต่วันที่5
วันที่5นี่วันที่7
7 วันแล้วไปมาแค่นี้เองเนาะ
นะครับ
ไปอะไรมาแม่ทั้งแม่
แต่ถามว่าลุงมาขายอะไร
เป็นรถขายของนะครับพาเด็กไปเล่ แชร์กันต่อไปนะครับเป็นผลงานนะครับ
มันมีกล้องวงจรปิดอยู่
นี่ไอ้เนี่ยง่ายๆ
จับเด็กมาเล่ขายของ
บอกเนี่ย
พี่พงษ์เด็กมาจากไหนนะครับ
แม่ละกา
แม่ละกานะครับจับเด็กมาจากแม่ละกานะครับเด็กผู้หญิงนะครับ อันนี้พี่พงษ์ปอเต็กตึงหนองพระนะครับขอความร่วมมือมานะครับ
ไม่มีเปลี่ยนเลยนะภาพ
นี่ครับลักพาเด็กเลยนะครับตอนนี้ทางอาสาเราก็รวบตัวไว้ให้เพื่อกับรอร้อยเวรของ สยย้อยนะครับ เร่งๆหน่อยนะครับสยย้อยครับผมกลัวจะโดนลุมตีนนะครับ อยู่ครับกำลังมาครับ
ใช่นี่เป็นลูกหลานผม
ครับผม
พ่อ
ครับเด็ก
ทำไมลุงทำเงี้ย
ใคร รีบเรียกตำรวจมานะครับเพราะว่าตอนนี้เร่งๆกระชับเวลาหน่อยกลัวชาวบ้านจะลุมนะครับเพราะว่าอยู่กลางตลาดนัดด้วย
ลุงให้การกับตำรวจเอง นะครับแต่ถ้าตอนเนี้ย ผมไม่ไว้ใจความปลอดภัยของลุงนะ
ชาวบ้านเขาหมั่นไส้นะครับลุง
ความปลอดภัยของลุงผมห้ามไม่ได้นะครับแต่ละคน
ห้ามไม่ได้นะครับ ชาวบ้านเขาก็เหม็นเต็มที่นะครับแก๊งลักพาเด็กนะครับมีจริงนะครับมันมีจริงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โดยชัดครับมันมีจริงไม่ใช่มีอยู่แต่ในข่าวในโทรทัศน์นะครับ นี่พาเด็กมาเล่ขายของขโมยเด็กออกจากบ้านนะครับจากแม่ละกานะครับ
ลุงไม่ได้ทำอะไรเด็กนะ
เจอแล้วนะครับ
จริงเปล่า
กลัวนะครับใครก็เร่งตำรวจหน่อยนะครับ ผมกลัวว่า
หลายวันนะหลายวันนะแต่เด็
แกจะโดนตุ๊บตับนะครับเพราะว่า
กพูดนะแต่เด็กพูดนะ
ชาวบ้านเขาเริ่มหมั่นไส้แล้วนะครับ
ผมไม่รับรองความปลอดภัยของลุงนะ
นี่แก๊งลักพาเด็กนะครับตลาดนัดวังยางมาจับได้ที่นี่ครับ โดยการสืบของปอเต็กตึงวังไสพูนจุดหนองพระของพี่พงศ์ครับพี่พงศ์เขาแนะนำมาก็เลยขอความร่วมมือจากน้ามินครับ น้ามินก็เลยจัดกำลังอาสามาออกตามนะครับก็เจอที่ตลาดนัดวังยางนะครับ นี่ครับรถคันนี้ครับที่ขายของตามตลาดนัดเอาเด็กไปด้วย กลัวจะโดน ยำตีนนะครับ กลัวว่าแกจะโดนยำตีนเจอแล้วนะครับเด็กที่ลงโพสต์ในสื่อที่ว่าเป็นเด็กออทิสติกนะครับที่หายตัวไปนะครับจะ ตามให้แล้วนะครับตามเจอ นะครับตอนนี้ ไอโนเกียคอยดูไว้เดี๋ยวคนหมั่นไส้เขาเดินมาเตะตุ๊บอีก ดูไว้เดี๋ยวเขาจะมาลุมอีก ถ้ามาช้าอีกก็โดนลุมอีก เป็นคดีตัวอย่างนะครับจับได้โดยประชาชนนะครับประชาชนจับช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เขาขโมย อันนี้เด็กนะครับไม่อยากให้เห็นหน้านะครับมันไม่ดีเพราะว่าเด็ก น้องเขาเป็นคนพิการทางสมองนะครับ นี่ครับสายหื่น มันทำอะไรเด็กหรือเปล่านะครับก็ให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดำเนินการนะครับ มันมีจริงนะครับไม่ใช่มีอยู่แต่ ในข่าวนะครับที่ว่าลักเด็กลักพาตัวเด็ก เป็นการลักพาตัวเด็กจากน้องเบียร์ เอาเด็กมาเล่ขายของ นะครับ นามินมาจับได้ที่ตลาดนัดบางยางนะครับก็ทำการปิดถนน นะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านนะครับที่ ปิดถนน ในหน้าตลาดนัดบางยางเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่รอตำรวจมาเดี๋ยวก็จะเคลียร์ทางให้นะครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับลักพาตัวเด็ก เดี๋ยวพยายามกันไว้อยู่นะครับไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายแก ถ้าโดนอีกก็คงจะ คนที่ไหนไม่รู้ครับจะลักตัวเด็กมาจากแม่ละกานะครับเป็นเด็กออทิสติก ตอนนี้อยู่กับพี่คนนู้นนะครับ ก็ให้เขาดูอยู่
ตาพูดกับผมตรงๆนี่ตาทำร้ายเด็กไหม เดี๋ยวผมเอาเด็กไปตรวจสุขภาพนะ ตาหนักนะ ตายอมรับตอนนี้ไม่เป็นไรนะ ตาทำร้ายเด็กไหม หมายถึง ทำอะไรกับเด็กไหม
นะครับจับได้สดๆร้อนๆเลยนะครับ
มีนู่นมีนี่ไหม มีทำอะไรเด็กไหม
พี่ชิดชามาเองนะครับ
ทำไหม
กันต้องกัน
ตาทำทำไมอ่ะ
ตานี่นะตา
พูดอ่ะ
ไม่ยอมรับมาเนี่ยเต็มเลยนะ
ถ้าผมปล่อยนี่ชาวบ้านรุมกระทืบตาเลยนะ
ลุงผมเป็นนั่นด้วยนะในมิฉะนั้นลุงอย่าขัดขืนผมโอเคไหม
ตาทำใช่ไหม
ทำไหม
แล้วเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจมา
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจะตารับสารภาพให้หมดนะ ถ้าตาไม่รับสารภาพ ผมจะเอาเด็กไปตรวจสุขภาพ
มีอะไรอะ
ไม่รู้อะ เป็นลมเหรอ
ไม่
กระเป๋ายาเอากระเป๋ายามาดูแลเด็กหน่อย
ยาดมมา
ขอ
ยาดมมายาดม
ใครก็ได้โทรแจ้งโรงพยาบาลหน่อยเอาโทรแจ้งโรงพยาบาลหน่อยนะครับ
ไอ้ครับ
ท็อปโทรแจ้งห้อง ER โทรเข้า ER เลยบอกว่ามีการลักพา
ฉุกเฉินโรงพยาบาล
นิติเวชไปแต่นิติเวชแล้วนะแก
มันชินนะ มัน
โทรแจ้ง ER เลยบอกว่ามารับตัวเด็ก
แจ้ง ER มารับเด็กไป สุขภาพ
ร้อยผู้เวรน่ะต้องไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเราไปก่อนเลย
บอกขอเลย
เพราะว่าเด็กเด็กโดนลักพาตัวมา ไปเองไม่ได้ให้หมอมาโทรเลยบอกว่ามีคดีลักพาตัวเด็กให้มารับที่ตลาดนัดบางยาง จับไปแล้ว ไลฟ์สดอยู่ มันรับยังฮัลโหลครับ เปิดเสียงให้หน่อย
นั่นแหละ
ฮัลโหลครับ มีคดีแก๊งลักพาตัวเด็กที่ตลาดนัดบางยางครับตอนนี้
ไอ้ออกไปได้พอดีเราไปเจอหมาหิลัง พอไปถึงบ้านแป๊บนึง มดเชิงเลย เป็นล็อกกัน เป็นล็อกโคราช ตุ๊บนะ
โอ้ แจ้งแล้วครับตำรวจมา
มา ครับสวัสดีทุกคนที่เข้าชม
ไอ้นี่พวกคุณยาย
อีสูด้วยนะตัวนี้
ปวดเจ็บหน้าอกแล้วก็ปวดเจ็บตามตัวตามท้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโดน ครับผม ก็คือโดนข่มน่าจะโดนข่มขืนด้วยนะ หมู่วังยางหมู่ไหน
หมู่
หมู่ 6ครับตลาดนัดพอดีเลยครับ ครับผม
มานี่นะเนี่ยเด็กกดไลค์
ครับครับครับ
มาไลฟ์สดต่อ
ต่อนะครับดูคนหน้าหื่น สงสัยงานนี้ไม่ได้ โนเกียกันไว้ด้วยนะกันคนด้วยเดี๋ยวจะโดนซ้ำ <laughs> กันประชาชนด้วย
เจอข้อหาหนักแล้วนะ
โอ้ยตายแต่คุกอ่ะ
แบงเอาไปให้น้องนั่ง เอาตัวไปให้น้องนั่งก่อนกินนั่งรถได้นั่งเก้าอี้ ตายนั่งเก้าอี้ จอดว่ารถจอดนั่งเก้าอี้ข้างใน เข้าไปข้างในก็มัน
นะครับดูครับสงสัยจะตายในคุกงานเนี้ย ก็ถามเมื่อกี้แกบอกว่าข่มขืนนะครับช่วยกันเป็นพยานด้วยแกบอกว่าทำร้ายเด็กด้วยข่มขืนด้วย
อนาจารเด็ก
นะครับอนาจารเด็กนะครับเอาผมพูดผิดนะครับ คำพูดบางคำมันก็ไม่ดี
เด็กผมไม่แน่ใจ
แกเป็นออทิสติก
เจ็บหมดอ่ะเด็กเจ็บหมดอ่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เลย
ตอนนี้ก็ช่วยกันกัน ไม่ให้ชาวบ้านเข้า เดี๋ยวย้ายอย่าเพิ่งเข้าไป
นี่ ข้างหลัง ตาใจเย็น
โอ้โห พอ
ตาใจเย็นไปใจเย็นชาวบ้าน
เราช่วยกันกันหน่อย
ไม่เอา
หมาไม่ต้องไปกัดเขา หมาก็อยากจะร่วมนะครับหมาก็อยากจะร่วมได้ตอนนี้กำลังกันประชาชนนะครับ ตำรวจก็นานแท้ ไปแด้ กลัวตาแกจะตายตรงนี้นะครับ มันมีจริงนะครับแก๊งรักเด็ก ขออนุญาตคำพูดบางคำพูดภาพบางภาพอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแบบนี้ก็ดีครับ กู้ภัยปอเต็กตึงกับกู้ภัยพิษณุโลกนะครับจุดนนปางประจำตำบลหนองโพงโดย พี่พงษ์สองแควกับน้ามินนะครับร่วมกัน จับได้ตอนนี้รอตำรวจ
หิวแล้ววูบนอนด้วย
วูบสิตา ทำอะไรมาก็วูบที่รุ่นนี้แล้ว
กินข้าวกลางวันไหม กินแล้วใช่ไหมเอาแล้วเมื่อกี้ตาวูบเหรอ
วูบ
โอ้ตาวูบเป็นลมเนาะโอ้ปล่อยเป็นลม
เห็นคนเยอะ
เห็นคนเยอะ
น้ำไหมเดี๋ยวขอน้ำขวดนึง
ตาเป็นลม
น้ำขวดไปดูน้ำในหลัง เอามาให้ตาหน่อย ไม่ตาเป็นลม
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เด็กเป็นคนออทิสติกนะครับเด็กเป็นคนออทิสติก คือ สติไม่ดีนะครับเขาตามหากันมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่เจอนะครับพอดีทางปอเต็กตึงมอสพูนเขาสืบทราบว่า มีพามาเล่ขายของที่ตลาดนัด บ้านวังยางนะครับก็เลยประสานทางน้ามินมาน้ามินก็เลยจัดกำลังอาสาและทีมงานนะครับมาช่วยกันนะครับ ช่วยกันก็ปิดถนนค้นหาในตลาดนะครับก็ค้นหาเจอ ก็ขออภัยในภาพบางภาพที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ควรแชร์นะครับ มันก็เป็นความโมโหของคนนะครับถูกลักลูกมานะครับถูกลักลูกถูกขโมยลูกมาจากบ้านนะครับ หลอกมาจากบ้าน ก็ เอาป่าโพดมาดูแล้วนะครับเจอแล้วที่ป่าโพดโพสอะ เจอที่บ้านผมเลย นะครับป่าโพด ก็ช่วยกันโพสหานะครับก็คือ เอา เดี๋ยวน้ำใจหน่อยเดี๋ยวแกจะตายก่อนขึ้นโรงพัก น้ำนะครับ อันนี้อันนู้นเป็นสภาพเด็กนะครับตอนนี้ประสานทางโรงพยาบาลเนินปางมารับตัวเด็กนะครับ ประสานทางโรงพยาบาลมาแล้วแต่ตำรวจยังไม่มาเลยช้าจังเลยวันนี้ ผมก็ดู บาตา ดูฝ่าตีนให้ไม่ได้นะครับคนเป็นร้อยนะครับ ตำรวจมาช้าอาจจะได้เก็บศพหรือเปล่าวันนี้เขายังกันให้อยู่
ไปถามว่าตาไปเอาเด็กมาจากไหน
เขามีญาติไหมตาคนนี้
ลุงมีญาติไหมครับ
มีญาติอยู่ไหน
ญาติไหม
มีญาติลูกมีลูกมีหลานมีอะไรไหม อยู่ไหนอ่ะ อยู่สามง่าม
ติดต่อได้ไหมลุง
ติด เดี๋ยว
มีโทรศัพท์ไหม ลุงมีโทรศัพท์ไหม อยู่บนรถใคร อยู่ตรงไหน
อันนี้มีกระบวนการหรือเปล่านะครับก็คงต้องให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน นะครับทางน้าก็ช่วย จับกุมให้เฉยๆนะครับ ก็มานั่งขอทานด้วยนะ รักเด็กมานั่งขอทานนะครับขอย้ำ
ตาโทรหาญาติตาเลย
พี่ชายไม่ต้อง เดี๋ยวให้ตำรวจจับพี่เดี๋ยวยึดโทรศัพท์ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเดี๋ยวญาติมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่อง
มายังโอเคไม่เป็นไร
เพราะว่าโดนหลายตุ๊บแล้ว นะครับอันนี้คือ จับ ลักพาตัวเด็กนะครับ ท้ายรถเหรอครับท้ายรถนี่ไงมีผ้าใบอยู่ข้างหลังนี่ครับเล่ตลาดนัดทุกตลาดนัด เห็นเขาบอกงั้นนะครับนี่ครับ ท้ายรถ เอาเด็กมานั่งขอทานนะครับ เอาเด็กพิการทางสมองนะครับมานั่งขอทาน ตอนนี้ก็จากการสอบถามเบื้องต้นว่าได้ทำร้ายเด็กไหมก็ยอมรับนะครับว่าทำร้ายเด็กนะครับ ทำร้ายเด็กเพื่อจะเอามาขอทานนะครับ ขออภัยนะครับในภาพที่มันไม่สมควรมันเป็นความโมโหของ ประชาชนในเขตตลาดนัดนะครับจุดอยู่กึ่งกลางตลาดนัดเลยใครๆเห็นใครๆก็หมั่นไส้นะครับ เนี่ยผมยังหักห้ามใจยังไม่ได้เพราะเรื่องนี้ผมไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ชอบเรื่องแบบนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้คือ คดีอาถรรพ์อุกฉกรรจ์มากนะครับก็คือ ลักพาเด็กนะครับลักพาตัวเด็กมาจากแม่ละกานะครับเพื่อจะเอามาขอทานนะครับตามตลาดนัด นะครับท่านที่เข้ามาดูยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับลักเด็กเพื่อจะเอามาขอทานนะครับมานั่งขอทานตามตลาดนัด แล้วก็พอ ญาติเขาโพสต์ตามหานะครับก็ทางที่อ่างนะครับ ปอเต็กตึงของมงไสพูลเห็นแล้วก็สืบหากันมา เจอได้ข่าวว่าเขาเอามาขอทานที่ตลาดนัดบ้านวังยางตำบลวังยางนะครับ ก็ประสานทางน้ามินนะครับ น้ามินก็เลยจัดชุดกำลังอาสามาหนึ่งชุดเพื่อมาล้อมตลาดนัดก็ล้อมก็เจอพอดีควานหาปิดถนนหานะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่กระทำการไม่ ดีนะครับก็คือเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในชุมชนของเรานะครับก็ผมขออนุญาตปิดถนนนะครับปิดถนนเพื่อปิดตลาดปิดถนนนะครับ ผมก็ไม่เก่งแล้วครับแต่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็คือจับได้แล้ว นะครับ ก็ไม่อยากจะอยู่นานเพราะว่าชาวบ้านเขาเริ่มจะหมั่นไส้นะครับ คนละตุ๊บคนละตับ นะครับ คงจะไปตายในคุกเลยครับคดีแบบนี้นะครับ เอา ลุงพินมาไหมช่อง7อ่ะ มาด่วนเลยนะครับช่อง7ลุงพินช่อง7นะครับแล้วก็ของ อมรินทร์นะครับเข้ามาดูแล้ว เอาถ้าจะเอาภาพก็ติดต่อผมนะครับจะเอาข้อมูลให้มาที่โรงพักไทรย้อยเลยนะครับ อันนี้ สำนักข่าวนะครับสำนักข่าวท่านใด ที่จะเอานะครับแอดไลน์เบอร์เก่านะครับ เป็นคดีตัวอย่างนะครับลักพาเด็กมาขอทานนะครับ จับโดยปอเต็กตึงและกู้ภัยพิษณุโลกนะครับรอตำรวจ อยู่นะครับ
ที่หลังหารูดอย่างนี้นะคะเราจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระได้
มันมีจริงนะครับ มันมีจริงในนึกว่าจะมีอยู่ตาม ในข่าวในหนังนะครับลักพาเด็กน้อยลักพาตัวเด็กน้อย นี่ครับรถคันนี้เลยรถลักเด็ก
หมาไม่เอา
ท็อป โทรจี้ใส่ย้อยหน่อยเร็วๆหน่อย บังขวัญ
แล้วลุงทำไมไม่กลับไปหาเมียลุง
ร้านปีไม้อยู่
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาช้าตำรวจมาช้าผมเอาไม่อยู่เด้อลุงจะตายก่อนได้ไปเข้าคุกเด้อ เดี๋ยวจะมีบาทาสามัคคีตำรวจรีบมาเด้อ ผมเอาไม่อยู่นะครับชาวบ้านเขาหมั่นไส้แล้วนะ
ไอ้ปีใบไอ้ที่เขาบอกว่า
เป็นคดีที่ไม่มีในเขตบ้านเรา ลักเด็ก ลักพาตัวเด็กมาขายขอทานนะครับ ลักพาตัวเด็กมาขอทานนะครับจับได้โดยปอเต็กตึงวังเสปูนนะครับกับ ผู้ภัยพิษณุโลกประจำตำบลวังโพรงนะครับนำโดยน้ำมินนะครับกับพี่พงนะครับพี่พงของปอเต็กตึงวังเสปูน หนองพระนะครับจับได้แล้ว เล่นนะผมเหงื่อย้อยเลย
เขากระโดดขึ้นรถมาเลย
ลุง
มาคืนที่หลัง
เอาคุยดีๆนะลุงได้ทำไหมไม่ทำไหมหลายตีนเลยนะลุง
ดีๆนะลุง
ลุงจะตายก่อนเข้าคุกนะ
ผมไม่ได้ใส่รองเท้า
ลุงจะตายก่อนเข้าคุกนะ
หนูก็ไม่เคยสักทีเหมือนกันอ่ะมันก็อยากจะ
ไม่ลุงพูดตรงๆนะ ไม่ได้ข่มขืนแต่ขืนใจเข้ามา
ได้ทำอะไรเขาไหมตีนนะลุงตีนนะ
เข้ามาไหม
ตีนเลยนะผมไม่ใช่ตำรวจผมชาวบ้านธรรมดานะ ผมราษฎรเต็มขั้นนะครับ
อาถรรพ์นะผมไม่ได้เป็นอะไรนะกู้ภัยผมก็ไม่ได้เป็นนะ
ผมราษฎรเต็มขั้นนะลุงบอกไปดิลุงได้ทำเขาไหมทำเด็กไหม ผมเป็นราษฎรนะผมเตะลุงได้นะ
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัวกามเกิมลุงไม่เหลืออะไรเงี้ยกินข้าวไม่ได้ผมไม่เอาให้ลุงพูดตรงๆ
พูดตรงๆเลยเนี่ย
พูดตรงๆนะลุงทำอะไรเด็กไหม
ผมราษฎรเต็มขั้นนะผมไม่มียศไม่มีข้าราชการนะ
ถามนะ กี่ครั้ง
ครั้งเดียวแต่บางน้อยได้สอง
เออ
เราช่วยกันเป็นพยานนะครับข่มขืนหนึ่งครั้งนะครับ
เอามาเป็นเพื่อนอย่างเดียว
ข่มขืนหนึ่งครั้งนะครับข่มขืนเด็กหนึ่งครั้งด้วยไอสัตว์
ให้ยาอะไรอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ย ข่มขืนเด็กหนึ่งครั้งแล้วก็เอาตัวมาขอทานไอ้ฮา ไอ้เวน ไอ้ชิบหาย
ยายนะยาย
เฮ้ยกูคันตีนว่ะ
ยาอะไรความดัน
ว่ายาอะไรมันเป็นยาอะไรนะยา
ฮ่าชิบหายแก่จนจะลงโลงอยู่แล้วข่มขืนเด็กอีกไอ้สัตว์
แล้วตกลง
มันมีจริงนะคนแบบเนี้ย
ว่าเอาเขาออกมาเช้าลงพาน มันจะได้หลอด
ขออภัยในบางคำพูดนะครับ นี่เงี่ยนมากก็เย็ดตูดหมาเนี่ยมึงอะ แหมเอาเด็ก ออทิสติกมานะครับ เราคนที่เข้ามาใหม่ นะครับเอาเด็กออทิสติกมาเล่ขอทานแล้วก็ข่มขืนนะครับทุกคนเป็นพยานนะครับเขาพูดว่าข่มขืนหนึ่งครั้งนะครับ ตีนผมสั่นเลยนะครับ ตีนสั่นเลยไอสัตว์ เป็นลูกเป็นหลาน รุ่นไหนแล้วเนี่ยแก่จะตายแล้วครับโจผมขออภัยในบางคำพูดที่ผมพูดไม่เพราะนะมันขึ้นนะครับ เอาเข้ามาขอทานแล้วข่มขืนเขาหนึ่งครั้งนะครับจากการถามเบื้องต้นทุกคนเป็นพยานนะ เจอที่ตลาดนัดบ้านวังยางนะครับโดยปอเต็กตึงหนองพระกับกู้ภัยพิษณุโลกวังโพงนะครับกับตะย้อยทีมนะครับคือมาร่วมกันพี่ชิชานะครับ ญาติเด็กก็พี่พงเขาเป็นญาติครับพี่พงเขาเป็นปอเต็กตึงพอดี ญาติเด็กเข้ามาแล้ว
เขาตามมานานแล้วมั้งทาเนี่ย
นานแล้ว เนี่ยตำรวจมาแล้วครับ ห้ามไม่ฟังแล้ว
เขาจะเอาไปส่งบ้านค่ะ จะกลับไปหาเมียค่ะ
เดี๋ยวผมขอยุติการ ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ทีนี้จะยกให้ทางหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มันมาก่อนวันที่5พอรู้ว่าหายก็คือวันที่ มันน่า